การแปลงเลขฐาน 8 ไปฐาน 10 นะครับ อันนี้ความหมายสามารถไปอ่านกันได้ ขั้นตอนกำหนดตำแหน่งของแต่ละหลักของเลขฐาน 8 โดยเริ่มจากขวามือเป็นตำแหน่ง 0 และจะเพิ่มขึ้นไปทางซ้ายคูณตัวเลขในแต่ละตำแหน่งกับ 8 ยกกำลังตามตำแหน่ง ที่มันอยู่บวกกับผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมด จะได้ค่าในเลขฐาน 10 ตัวอย่างแปลง เลข 175 ในฐาน 8 เป็นฐาน 10 หลักที่ 0 ขวาสุด 7 คูณ 8 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 7 นะครับ หลักที่ 1 5 คูณ 8 ยกกำลัง 1 เท่ากับ 40 หลักที่ 2 ซ้ายสุด 1 คูณ 8 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 64 รวมผลลัพธ์ 7 บวก 40 บวก 64 เท่ากับ 111 นะครับ ผลลัพธ์ 157 ในฐาน 8 เท่ากับ 111 ในฐาน 10 นะครับ